ฟิล์มสีโกดักด้วยความรัก พี่จะส่งให้นางหากรักอย่างไงมันจางน้องนางรักพี่จันนี่ จันละจันละจันละจันนี่ ฟิล์มสีโกดักน่ารักจังเลย เอาไส้กรอบจอบในแหล่นั่นยิ้มกันทุกวันหน้าน้องกระโบเอ้ยก่อนที่จะได้ปีจิตเจย ยังให้รักเรานายมองเราตายไปพลาง จันละจันละจันละจันนี่ เก็บฟิล์มสีรูปถ่ายไงคนรักใส่กระเป๋า เดินไปบ้านสาวไม่ได้คิดว่าถุงกางเกง ของหนูนุ้ยมันขาดแสนอนาถภาพถ่ายตกมา ลมมรสุมตะวันออกเดี๋ยวนี้มันพัดแรงกล้า เส้นทางผ่านทุ่งนาโดนรูปถ่ายพัดหายปลิวไป เป็นธรรมดาของสุนัขมันไม่หยุดพักเดินเรื่อยไป เที่ยวหาอาหารเที่ยวชมสารไม่ว่าไหนต่อไหน เออคิดที่ใดมีอาหารมันก็เดินผ่านมา เที่ยวหากินทุกถิ่นตามสบาย เดี๋ยวมีรูปถ่ายปลิวมาข้างหน้า ด้วยความตกใจมันคิดว่าใครเดินมา ด้วยสัญชาติหมาอยากรู้เข้ามาดูอีกที จำได้เป็นเจ้านายของมันซื่อสัตย์ หมาตัวนั้นคาบมาทันที จะไปมอบหนูนุ้ยเจ้านายคนดีแสนดี นุ้ยยังสบายเดินร้องเพลงบรรเลงชื่นใจ จอนนะจอนนะจอนนะจอนนี้ วันนี้พี่มาหานาง ขวัญเอ้ยแอวบางน้องนางเรารักอย่าหนีไปไหน จอนนะจอนนะจอนนะจอนนี่ จอนนะจอนนะจอนนะจอนนี่ จอนนะจอนนะจอนนี่ อ้าวแจ้ แม่มแล้วจะป้าได้แล้ว ไอ้เจงยิกมาหันมาเลย ขาปนในหน้าแล้วด้วยแจ้ เลือดเจือโอ้โหครีมสีโกดักนี่สุนัขก็อยากได้อยู่เนี่ย ไม่รู้จริงพี่จะถ่ายเผื่อรักไปหมดแล้วจำโอโหลนี่หมาเอาหมดแล้ว เพื่อน อืม งอยามคณะลูกจากไป เอาหรือแม่ใจหาย แล้วในยามลูกจากไปหรือแม่ก็ยืนใจหาย มีกระบอกสองลูกใจ มีหน้าเรื่องราวเมื่อคราวหลัง ชีวิตแม่ตุกนักพอรักฟังเมื่อคราวครั้ง ออกจากตานีนี่แม่นี่มา เพราะเธอตั้งต้องอยู่ในท้อง มีลูกสองข้างอารู้ไหม ว่าโอรสจะวังไพร แต่แม่ไม่กล้าบอก เหล่านี้ออกในสิ่งปรารถนา คืนแม่บอกเป็นโอรสจะวัง แต่ถ้าบิดามิรับป่าจะเกิดปัญหากับลูกสอง นี่แต่มองมน รอแต่ว่าดาฟ้าดินน่าจะบอกให้ พอตาสร้างความดีเอาไว้ แม่ตื้อว่าของได้ปน เพราะสวรรค์แล้วจันฟ้า แม่ตาลูกสองคนจะตั้งเหตุผลแล้วจันวิสา ปฏิติลตุงนาดอน อยู่ในติลตุงนาดอน กับผมได้กราบเรียนมิตรรักนักชมไปแล้วว่า พ่อแม่ เป็นผู้มีพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ต่อลูก ไม่มีใครไม่มีผู้ใดหรอกครับจะมีความรักมีความเมตตา อย่างจริงใจและยิ่งยืนนานไปกว่าพ่อแม่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคำพูดจะเป็นสิ่งของหรือความคิด ถ้าสิ่งใดมันจะเกิดผลเสียเกิดเป็นความทุกข์ต่อลูกพ่อแม่จะรับไว้เองจะไม่ยอมแพร่งพรายสิ่งนั้น พระแม่เจ้าจันวิสาไม่ยอมเปิดเผยว่านี่คือโอรสขององค์ราชา เกรงว่าองค์ราชาแสงนรินทร์จะไม่ยอมรับ เพราะเธอจากนครมาก็ไม่ได้บอกกล่าวบอกลาอะไรทั้งสิ้น รู้แล้วมันเกิดทุกข์ ไม่รู้มันอาจจะมีความสุขบ้างถึงจะเล็กๆน้อยๆแม่จึงเลือกเอาทางนั้นเชื่อว่าความดีสวรรค์คงเมตตาปราณี ชีวิตของคมสันและพันสิงห์และพระแม่เจ้าจันวิสา จะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตพี่น้องครับติดตามสาระนิยาย สวรรค์บันดาลต่อไปครับท่าน กระผมจะนำมิตรรักนักชม มาสู่สำนักของท่านอาจารย์ ตรงนี้ก็เรียกกันว่าสำนักวัดโพเอน วัดเป็นที่ให้สติปัญญาวิชาความรู้เป็นแสงสว่างภายในผู้ใดสนใจธรรมะ ผู้นั้นจะได้สติปัญญา เดี๋ยวนี้มีสานุศิษย์ อยู่ในความอุปการะของท่านอาจารย์ถึงสี่ชีวิต ทุกวันเวลาท่านใช้การอบรมบ่มนิสัย ให้ภาระหน้าที่เพื่อการปฏิบัติสร้างคุณงามความดี วันนี้ท่านอาจารย์จะอบรมบ่มนิสัยเรื่องใดสาระใดและจะมอบหมายภาระหน้าที่อะไร ถ้าพี่น้องติดตามต่อมาครับท่าน แล้วคำว่าปัญญาชน นาหน่วยนาคือหมายว่าผู้ที่รู้จักคนรู้จักคิด ที่สังคมเรียกว่าบัณฑิต ผู้ใจความคิดมีเหตุผล สรุปความว่าสติปัญญา นี่แหละคือตีกาคนเราสร้างกุศลด้วยความดี ชีวิตนี้จะถาวร โอ้เจ้าดาราและวาริน เหล่านี้เธอสองมาเป็นสิบ ทั้งดาราและวารินทั้งสองแล้วมาเป็นศิษย์ ฝึกให้คิดฝึกให้ทำให้เธอจำพอสอน มีหลักธรรมแล้วสัมมา ถือว่าดีแน่นอนทุกขั้นตอนแล้วสร้างค่า นี่แหละคือวิชาคง อามเดลูก ดารา สวัสดีนะคะหลวงพ่อเจริญพรลูกเออดารา เธอนั้นเป็นสานุศิษย์หนึ่งของสำนักวัดโพเอ็นลูก พ่อเคยบอกเคยพูดประจำ ว่าดารานี้หนูเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่จ้ะ อาจารย์สอนหนูก็สำนึก ตลอดเวลาวิชาความรู้ที่หนูดาราได้ก็โดยความเมตตาของหลวงพ่ออืมใช่ลูกคราวนี้เมื่อเราได้วิชาความรู้เราก็สร้างความดีต่อไปใช่ไหมลูกเราได้จอบได้ปลาเราก็ปฏิบัติหน้าที่ถ้าได้ว่านอนโคตรมันก็ไม่เกิดผลประโยชน์เลยได้อาหารเราต้องรับประทานถ้าเอามาตั้งเฉยๆมันก็บูดได้วิชาความรู้เราต้องปฏิบัติใช่ไหมลูกใช่ค่ะ คราวนี้วารินนั้นเธออายุน้อยกว่าดาราลูกเออเป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันทั้งคู่ หนูจำได้ค่ะ ชีวิตวารินก็เหมือนกับพี่ดารานั่นแหละเราสองคนพี่น้องถึงไม่ใช่ร่วมท้องพ่อแม่แต่เราอยู่กันด้วยความเมตตาเข้าใจนะพี่นะใช่เลยน้องวารินพี่ดาราจะรักเธอเหมือนน้องร่วมสายโลหิต ก็รักพี่เหมือนพี่รับสายโลหิตค่ะเออจับมือกันลูกค่ะนี่ก็เรียกว่าความสามัคคี มนุษย์เราจะมาจากไหนอย่างไรหรือสิ่งของใดถ้ามาอยู่กันด้วยความถูกต้องมันก็เกิดประโยชน์ทันทีลูกเออ คณีศิษย์พออีกสองคน คือนายปุ่นแก้วกับนายเปียกสองคนนี้ถ้าเป็นเศษอาหารจันเทให้สัตว์กินนี่แหละ แต่เป็นพวกเศษไม้เศษไรกับชาติที่ถูกไม่ปลวกกินนั่นแต่เศษคนมันต้องดู ไม่พัฒนาตัวเองไม่สนใจ มันอยู่ในวัดโพเอ็นตั้งแต่พวกเธอยังเล็กๆจนเติบโต แต่วิชาความรู้ไม่พัฒนาได้ซ่อนได้ไม่ได้สักสิ่งหนึ่ง ครับพอพูดไม่พอใจ ผมอาโกรธอาจารย์แบบไม่โกรธเลย จริงผมยอมรับเหมือนกันผมเกิดมานี่มันก่อนกลางอีโบไม่ใช่ก่อนกลางเลยโบเจ้าแหละ ขยันหน่อยดีนะครับพี่บุญแก้วคนเรามันต้องขยันค่ะขยันแล้วแหละน้องเออวารินแต่ว่ามันไม่ฉลาด ท่านแรกคืนว่าเด็กอ่ะ ไอ้นำเขาไหว้พระสวดมนต์แปลว่า สวดมาเท่าได้เท่าได้แหละยังทำไม่ได้ ทำไมครับพี่บุญแก้วถึงทำไม่ได้อะ มันลืมเลยน้อง แล้วเลือดเชื้อตั้งๆที่ลืมนี่มันนึกไม่ได้อ่ะแม้นแหละ คราวนี้คนเรานี่ลูกก็ต้องการหาความฉลาด เป็นศิษย์ก็ต้องคิดหาความรู้ คราวนี้ยิงนายเปียกกันนักก็ไปเลื่อนนายผุนแก้วแล้วแล้วดื้อนั่น คนเราเนี่ยจะเนอะก็ฉลาดเม็ดแล้วครูได้ร่อนเคยเรา มันต้องยังดังฉลาดดังคนเรือพ้นกันใช่ไหม มันธรรมดาเลยกัดเสื้อตุกตัวสะอาดเม็ดแล้วป้องจักบอกได้ใกล้เคยใช่ไหม นี่ก็เหมือนกันแหละอาจารย์สอนลูกศิษย์ที่ปัญญาก็ปัญญาไปไอ้คนที่เบลอก็ก็ก็เบลอก็ก็เบลอเบลอไปไปเออเอาเลยเอาเอาแต่ทำไมไม่ขยันล่ะพี่เปียกขยันแล้วแต่ว่ามันไม่แบบว่ามันมันจะไม่ไม่ไม่ หายได้นี่ มึงชอบนะมันพูดใหญ่ติดอังดักที รำคาญนี่ที่มันพูดนี่ผมว่าจะผมตายไม่ลงโยกับก้อยไอ้หนองเปียก เดี๋ยวให้หนึ่งแดงไอ้ปลึ๊บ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  ฝึกสิคะพูดแต่ใจปลึ๊บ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  อีพูดแล้วมันปลึ๊บปลึ๊บแล้วมันแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่ว่ามัน ไม่ ไอ้ปลึ๊บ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 ไอ้เร็วอย่ามั่งไอ้ปลึ๊บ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  อีพูดแล้วมาปลึ๊บปลึ๊บแล้วแต่ว่ามัน มัน แล้ววังนี้ไม่ไม่เหยาได้ป้าแล้วดีลูกนะกลับเหยาได้มอนเลยกันนี้ ขออย่าเหยาได้ป้าอย่าเหยาได้ป้าเหยาได้มอน แต่ว่ามอนไม่ใจป้าที เมื่อมึงไม่ได้พูดว่าอย่าเยอะได้ป้าเลยอย่าเยอะได้มอนกูขี้ครันลงแล้วกูอย่าได้มอนเลย เวลาเราไปซื้อลูกแตงจีนแม่เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวกูบอกแม่ค้าว่าให้เหลืองไอ้แดงแปรแปรมันเหลืองไอ้แดงแปรแปร ดีแต่ไม่ดีไม่ใจว่านนะกินแต่แดง กูพาแล้วไปเปลี่ยนแม่ค้าว่าหัวตัวว่าเหลืองไอ้แดงกูไม่พูดเรื่องว่านดีอะ แต่ว่าเหลืองต่างแดงต่างว่านมันอย่างอีกลูกนึงกลางล่างไอ้นี่แดงเงี้ยมันว่าตาแต่แดงไม่ว่านเลยกูพูดได้อยู่นะ งั้นมึงว่าอย่าเยอะได้บ้ากูเยอะได้ม่อนม่อนใหญ่บ้าดีอะ เบลอว่าแล้วกูกัน คราวนี้พอนี่ต้องการที่จะให้ดาราวารินอย่าไปสนใจพวกนั้นลูกได้นำวิชาความรู้ไปใช้ คนเราถ้ามีวิชาความรู้แล้วไม่ใช้ก็ไร้ค่าค่ะนั่นเลยลูก มันพอบอกเลยถ้าว่ามีตาแล้วไม่มองนี่ก็เหมือนคนตาบอดเออใช่แข็งมากวารินค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีอาหารแล้วไม่กินก็อดอยากอย่างไร้ค่าค่ะเหมือนคนไม่มีอาหารเออแข็งมากลูก นายบุญแก้วครับถ้ามีเท้าแล้วไม่เดินนะลูกก็เหมือนคนตีนดวนบ่หลวงเออแกง นายเปียกต่อไปชื่นใจสักทีดีวะ นายเปียก มาครับ <laughs> มาครับ ถ้าสมมติว่าเรามีแสงสว่างแล้วไม่ใช่ลูกไม่รู้จักใจแสงสว่างนี่หมายความว่าเพื่อใจเชื่อที่เป็นตัวแทนอยู่ดีเออดี อะไรก็คุณก็ไม่รู้บ้าร้อยแหละตัวนี้ร้อยแหละ ไอ้ยอดอายิโนโมโตะเจ้าแหละ ถูกเหลืองเหลืองมันเปรตใจตาใหญ่ไร นั่นพอล่วงใจไป บิณฑบาตไอ้ป้อมอุ้มบาตไอ้มันตื้อจันตื้อไหวไงพอล่วงเดินพอแก่แล้ว เออนั่นนั่นก็แรงกับพอล่วงกันสักทีวันนี้อะไรอีกอ่ะพ่อมีผู้จะได้วัน ต่อไปป้อมตื้อตั้งอุ้มดังบาตตื้อตั้งจันคนเดียวพอล่วงหงายเปียกพอยรำคาญ ช่วยกันเลย ต้องช่วยกันช่วยเพื่ออุบัติไปเตะแกงก็ลอดด้น เทแกงไหนอ่ะเทชาวบ้านทำบุญใจจันมัน เทลอดล้นโดยแล้วมันเทใจอ่ะเนี่ยเนี่ยตามแรกเทใจตามแรกปลาไม่ตันจันเทแต่แล้วก็งง เอ็นดูใหญ่ฮันว่าปลาจอนลูตั้งแปดสิบลูกเออไอ้ปลาจันก้อนอย่าเทเตี้ย จะไปเททิ้งทำไมอ่ะมึงมึงเทใจลูกเทก้อนก็ใจอ่ะว้าเอาว่าเต็มทุกจันแล้วอ่ะ เต็มทุกจันมันเปลี่ยนซี่ลูกก็พ้นกันแล้วเพราะบ้านเรือนเราไปบิณฑบาตก็ทำบุญไล่เรือน บอกกันมันเตะพ้นกันเลยลูกผมบอกแล้วมันไม่เตะพ้นกับฝ่ายใจพ้นกันแกงส้มไม่พ้นแกงส้มแกงถีพ้นแกงถีแกงปลาพ้นแกงปลาไหวเตะแกงปลาพ้นมันไม่เตะ แต่ว่าพอเตะปลาพ้นมือที่เกี้ยนกูตุกทีอ่ะ อาจารย์ที่เกี้ยนมึงใช่อ่ะ การเตะแกงพ้นกันนี่ เออแกงปลากับเตะพ้นแกงปลาเนี่ยเอ๊ะเอ็นบอกกูเตะปลากัดพ้นกันลังกุดเกี้ยนแก่ตายเหรอ ครานเหรอพอเตะปลาพ้นมาอย่าเตะปลาพ้นอย่าเตะปลาพ้นกูกลัวไงเกี้ยนกูเหลาไป นี่เดี๋ยวมันเบลอนะไอ้นั่นปลากัดมันบาป มันกัดกันทรมานสัตว์ เออไอ้นี่ปลาจอนปลาหม้อนู่นก็แกงแล้วนู่นแกงแล้วก็นอนปากว่องกันแต่มันคบกันในชั้นแล้วเคยรับประกันกว่า มึงรู้ว่ามันไม่คบกันว่าปลาหม้อกับปากว่องกันนู่น ครานเรือดูที่เกี้ยนเตะตุ้มนั่นนี่เออเอาได้ จุก ไม่ไหวแล้วแหละรุ่นนี้เออ อ่ะอย่าไปตื้อตลกจริงๆนะคะหลวงพ่อมนุษย์นี่เกิดมาไม่เหมือนกันเขาถึงว่าลูกคนเรานี่เกิดมาเพื่อสร้างบุญกุศลเกิดมาเพื่อจ่ายกรรมเกิดมาเพื่อการสร้างปัญหามันไม่เหมือนกันเอาเลยลูกนะพอใจดาราและวารินได้ไปปฏิบัติหน้าที่ลูกค่ะหลวงพ่อกาจะไปที่ไหนเนี่ยไปไปถูกที่ลูกธรรมะมันมีความหมายเหมือนกับอาหารในลูกคนมีธรรมะก็ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐ ไปด้วยกันนะน้องวารินนะค่ะเราสองคนพี่น้องถือว่าเราจะเป็นสานุศิษย์ของหลวงพ่อถ้าพี่สุขน้องสุขด้วยค่ะถ้าพี่ทุกข์ล่ะ น้องทุกข์ด้วยเนี่ยนี่ลูกตึงต่างพ่อต่างแม่แต่จุดประสงค์เดียวกันก็ถือว่าสร้างประโยชน์ต่อสังคมเหมือนกันบางทีสิ่งของมันไม่รู้จักกันดอกแต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันก็สร้างประโยชน์ได้ อะไรเลยจ้าเออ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 ใครนึกได้ ไม่ยกตัวอย่างขึ้นมาแล้วสักอย่างว่าสิ่งของที่ไม่เคยเป็นญาติเป็นมิตรแต่อยู่ด้วยกันด้วยความสามัคคีเกิดเกิดประโยชน์สุขที่เขียนได้มั่งยกมือดิลูกใครรู้ยกมือดิ ว่าคนลงนิดเดียวโผดอกแล้ววะ ยกมือดิลูกเนี่ยยกแล้วดิ เนี่ยกูกูยกแล้วมึงตามนะอ๋อแล้ว อย่าพูดมึงกูเลย รู้จะยกมือกัน รู้จริงนะ ไอ้ได้แต่มึงว่า ไอ้แต่ไม่เป็นพี่เป็นน้องไม่ใช่รู้จักกันแต่มาอยู่ด้วยกันเป็นประโยชน์นะนะ ก็นั่นนะสิตอบสิยกมือแล้วรู้จริงเหรอ ไอ้ได้ไอ้ได้ไม่หวังไม่หยอกเรา รุ่นนี้มันน่าหยอกเรา แล้วไอ้ไรแต่ว่าต่างสิ่งมาโยด้วยกันแล้วเกิดประโยชน์ เออไอ้ไรลูกอยากกู้มันนั้นพูดดีๆอะไรครับพี่เปียก อะไรรถยนต์นะนะ รถยนต์เรือแล้วรถยนต์มึงลองคิดแลที่ คันมันมาจากญี่ปุ่นนู่นแต่มันมาจากซาอุนู่นจำพี่น้องไรกัน พอเข้าในปั๊มไม่ใจเคยปักแนะนำไม่รู้จักว่าใต้ในตั้งติดเครื่องมันติดดึมมันมานั่นแหละ เพราะเดี๋ยวก็อยู่ด้วยความสามัคคีเบนซินมันไม่เคยที่จะไปนี่เครื่องยนต์เลยเพื่อโซล่ากับข้าวในเครื่องดีเซลป่าคนถึงลาดเพผ่าแม่มึงถึงหลงหม้อกันโดอ่อนแล้วกูกัน โอ้ใช่มันพูดถูกเลยละลูก ดาราเข้าใจไหมลูกเข้าใจค่ะเออนายเปียกมันแข็งเพราะฉะนั้นการที่เราเอาธรรมะไปนี่เพื่อเป็นการช่วยเหลือมนุษย์เพราะบางคนมาถึงวัดแล้วแต่ไม่รู้ว่าวัดนั้นคืออะไร อ้าว ไม่รู้ว่าวัดคืออะไรคะหลวงพ่ออ๋อลูกคนเราถ้าไม่รู้จักโรครักษากันนาน คนไปลาดแต่ไม่รู้ว่าลาดคืออะไรก็ไปไม่ถึงลาด โอ้พันพือเราลาดคืออะไรลูก คือที่ค้าขายค่ะคำว่าตลาดคือที่ซื้อและที่ขายจริงก้องกระตาแต่ไปเปล่าๆไม่ซื้อไม่ขายก็แสดงว่าอยู่ในลาดแต่ไม่ถึงลาด ไปนั่งในโรงเรียนที่ก็สอนให้ความรู้อยู่เปล่าๆไม่ได้ได้ก็ไปนั่งเปล่าๆคราวนี้วัดคืออะไรต้องเข้าใจความหมายของวัดถึงจะมาวัดเกิดประโยชน์ อ๋อจริงค่ะ ลูกคิดของพ่อนี่เคยเข้าใจว่าวัดเกิดอะไรยกมือเนี่ยลูกพ่ออีท่ามเลยถ้าไม่นั้นนะได้เรื่องไม่นั้นไปซ่อนกับเราวัดคืออะไรลูก ว้ายกแล้วแล้วโอ้ทุกเด็กเจ็ดสามหนึ่งสามสามบอกคำทุกได้แล้ววัน รู้จริงลูกมานี่แหละเดี๋ยวมันเข้ากันเหมือนกันลูก รู้จริงเหรอที่ยกมือให้นี่ยากันเข้าใจเหรอ เออเอาอย่า พูดกับอาจารย์นี่พี่เปียกมันมีความเคารพหน่อยดิจ้าพี่เออนะพูดได้เหรอเราเป็นศิษย์ท่านเป็นครูแต่มันมันมันอะคอยเข้าใจไม่รู้